นี่นะครับเป็น episode แรกนะฮะ เลือกคำหลังจากเกมเมื่อคืนแมนยูเจอแมนซิตี้แมนซิตี้ชนะ สามศูนย์ ที่บ้านแมนยูโอลด์แทรฟฟอร์ดฮะหลังจากที่เซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันเสียชีวิตไปนึกว่าจะมีแรงฮึดที่อะไรไม่มีเลยนะฮะ ยังไงถ้ายังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามันโอเคคลิปนี้หรือยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นผมทำอีก ต้องบอกก่อนเมื่อคืน จุดที่มันแบบติดใจมากคือจุดโทษ คว้าจริงฮะ ถ้าดูแยกเป็นเหตุการณ์นั้นนะตรงนั้นเลยนะฟาวไหมฟาวแต่อลันเชียเลอร์บอกเลยว่าแม่งมีตลอดเวลา มีตลอดเกิดขึ้นเกือบทุกอาทิตย์เลยแบบนี้ in game กรรมการก็ไม่ให้ฟาวล์พอเทนี่กรรมการในเกมก็ไม่ให้ฟาวล์ แล้วมันฟาวล์ได้ไง อีกตัวไหนทำให้ฟาวล์ ไมเคิลโอลิเวอร์ไป search ดูได้อีกตัวเนี้ยไอตัวที่แบบไอตัวแสบเนี่ยไมเคิลโอลิเวอร์ไอตัวที่พ่อแม่ไม่รักเนี่ยไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ย มันบอกครับว่า อย่างเงี้ยต้องจุดโทษ คือทั้งหมดคืออะไรรู้มะ มันคือ consistency ฮะ consistency คือความสม่ำเสมอ เพราะว่ามันมีแบบเนี้ยที่ไม่เป่าเป็นสี่สิบครั้งนะครับ แต่การที่คว้าอย่างเงี้ยแล้วดูดิลูเบนดิอาสแบบอื้อหือล้มอย่างกับโดนเขาเรียกว่า sniper ยิงหัวอะ คือโดนจับปุ๊บบัวล้มตัวอย่างเงี้ย คือแน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นเทคนิคอะนะ ก็คือกองหน้าต้องมา defend แบบนี้ก็คือทำให้แบบไม่เนียนนะครับ แล้วแม็กควายเห็นไหมหลังๆเกมอะแม็กควายพูดถึงเรื่องจุดโทษนะแม็กควายมีการคว้าฮาเลนกอดไว้แล้วล้มในกลางสนามเนี่ย เฮ้ย ตามหลักมันต้องโดนจุดโทษ แต่ไม่ใช่ฮะไมค์ดีนเนี่ยที่เป็นกรรมการ พรีเมียร์ลีกเลย ออกมาวิเคราะห์จุดนี้เลยนะครับว่าไอ้จุดที่ฮอยลุนเนี่ยคว้าตัวแล้วได้จุดโทษเพราะว่าวิถีบอลมันเข้ามา ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะมัน soft มาก มันเป็นฟาวล์จริง แต่มัน soft penalty ไม่ให้ก็ได้ กรรมการในเกมแม่งก็ไม่เห็น พอทีนี้ไม่เห็น แต่ไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยไอ้ตัวแสบเนี่ยนะ ตัวที่แบบกลัวว่าทั้งเกมไม่ได้ทำอะไร เป็นเขาเรียกว่า referee แล้วกลัวแบบไม่มีส่วนร่วมนะฮะ ก็อยากจะแบบขอนิดนึง ซึ่งมันเสลอมากไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินได้กากมากอยู่แล้วตลอดเวลานะฮะพอเป็นจุดโทษเนี่ยมันสำคัญมากครับไมค์ดีนบอกว่ากลับมาไมค์ดีนก่อนไมค์ดีนบอกว่าตอนที่แม็กควายไม่ฟาวล์เพราะมันไม่มีบอลมา นั่น referee บอกเลยนะ มันไม่มีบอลมาการที่แบบดึงกันดึงแล้วล้มในจุดโทษเนี่ยมันอาจจะไม่ฟาวล์ได้ฮอยลุนทำน้อยกว่าแม็กควายอีกแต่คือการที่วิถีบอลที่เข้ามาที่โอกาสที่เขาจะโหม่งได้เนี่ยแต่แน่นอนนะฮะความเก่าของผู้เล่นแมนซิตี้นะครับล้มเนี่ยก็โดนยิงนะฮะหลังจากนั้นมาไม่กี่นาทีเนี่ยฮอยลุนมีโอกาสในจุดโทษในกรอบเขตโทษเหมือนกัน น่าจะโดนจอห์นสโตนจับเบอร์บาตอฟเชียเลอร์ที่เป็นศูนย์หน้ามืออาชีพอะเขาบอกว่าถ้ามึงล้มตรงนั้นน่ะมึงได้จุดโทษแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย ตอนที่โดนจับไหล่แล้วแบบก้มๆเนี่ย ได้จุดโทษแน่นอน แต่เห็นไหมฮะความแบบนั่นแหละอาจจะยังไม่เก๋าอาจจะยังเก๋าไม่พอ หรือพยายามคิดว่าจะยิงให้ได้ มีความเพราะยังยิงไม่ได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไงก็เลยพยายามจะยิงให้ได้ ก็ตรงนั้นไป ทำไมจุดโทษนั้นเปลี่ยนเกม อย่างที่บอกครับว่าเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่ดูบอลมาแมนซิตี้เนี่ย ถ้าดูถึงผู้เล่นทุกคน สิบเอ็ด คนในสนามเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าหาว่าแมนยูแมนซิตี้มาเทียบกันเนี่ย มันจะมีผู้เล่นแมนยูบางคนเอออาจจะติดแมนซิตี้ตัวจริงได้ แต่ตอนเนี้ยฟอร์มตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยแมนซิตี้คือ สิบเอ็ด คนนี่คือ all star team สองสองทีมนี้รวมกันนะแมนซิตี้ชนะขาดหมดเลยทุกตัว เพราะฉะนั้นแมนยูเป็นต่ออย่างเดียวคือที่บ้านโอลด์แทรฟฟอร์ด เล่นในบ้าน อย่างที่บอกก่อนเกมเนี่ยโอกาสที่แมนยูจะเสมอเนี่ยก่อนที่จะผมรู้สึกว่าก่อนที่มันจะโดนนำหนึ่งศูนย์เนี่ยนะโอกาสเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่น้อยมาก มีแต่น้อยมากอยู่แล้ว แต่หลังจากที่โดนประตูไปเนี่ยเทนฮักก็ต้องแก้แผนนะครับ โดยการที่ต้องเอา defensive midfield ออกอัมราบัตออก พอเอาอัมราบัตออกเนี่ยคราวนี้แหละเมสันเมาท์ขึ้นมา สวมเบอร์เจ็ดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะที่แบบว่าทำให้แบบมันมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องความมั่นใจอยู่เชลซีมาและใครที่สวมเบอร์เจ็ดที่มาเล่นให้แมนยูอ่ะโอ้โหโอกาสล้มเหลวเยอะมากก็จริงๆครับเมสันเมาท์เล่นมาสิบกว่าเกมนะฮะไม่รู้ถึงเปล่าไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันบ้าไปแล้วสถิติผู้เล่นเชลซีที่แบบเคยเป็นซูเปอร์สตาร์ของเชลซีนะช่วงหนึ่งมาเล่นให้แมนยูสิบนัดเข้ากรอบไม่มีสักลูกหนึ่งแล้วเมื่อวานลองเปลี่ยนลงมาแทนอาราบัตเนี่ยมันเหมือนจะดีนะเพราะต้องการบุกต้องการประตูไง แต่มันแย่กว่าเดิมเยอะเลย ใช่ไหมครับการที่เปลี่ยนอาราบัตออกไปเนี่ยอาราบัตก็เล่นไม่ดีมากนะโอ้คือถ้าอาราบัตอยู่เนี่ยถ้าไม่เสียประตูก่อนเนี่ยยันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้โอกาสเสมอก็ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่พอนำไปหนึ่งศูนย์เนี่ยโอกาสเสมอแมนยูเนี่ยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วโดนไป สองศูนย์ นี่คือแบบประมาณโอกาสชนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลยมันคือลูกแรกถึงสำคัญมากนะบางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวหรอกแมนซิตี้แมนซิตี้ยังไงก็จะแบบใช่มีโอกาสยิงเยอะกว่าจริงเล่นดีมากนะครับแมนซิตี้โคตรเจ๋งเลยเล่นในบ้านเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างกับเล่นในบ้านตัวเอง ดีมากแต่ก็คือว่าถ้าเกิดมันยังยันศูนย์ศูนย์อยู่ได้เนี่ยอะไรจะเกิดก็ได้นะฮะแมนซิตี้โอกาสชนะเยอะกว่าจริงแหละแต่โอกาสที่มันจะแบบมีการแก้เกมอะไรบางอย่างมานั่นฮะแอนโทนีลงมาหรืออะไรเงี้ยตอนนี้คือมันแบบลูกแรกถึงสำคัญมากไงสำหรับทีมที่เป็นรองสำหรับทีมที่เป็นรองอย่างแมนยูเป็นรองแมนซิตี้ครับรองจริงเล่นในบ้านตัวเองก็เป็นรองแต่พอนำไปก่อนเนี่ยมันคือมันคือแทบจะแบบอื้อหือแล้วเป็นจากลูกจุดโทษที่แบบไมเคิลโอลิเวอร์ใส่ผ่านมาให้อ่ะจริงๆคือไมเคิลโอลิเวอร์เลยนะไอ้กรรมการหน้าคนนี้มีรูปใส่ให้ดูด้วยก็ได้ไอ้คนนี้แหละคือตัวไอ้ตัว เจี้ยเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่แบบว่าให้ไปดู แต่ คนส่วนใหญ่เทนฮักก็ไม่อยากคอมเมนต์นะฮะทุกคนผู้เล่น ex player ทุกคนบอกว่าเป็น soft foul มากเพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกวันการดึงแบบนี้ใช่ครับการ acting ของผู้เล่นของแมนซิตี้ก็มีส่วนนะฮะแบบจับนิดนึงตัวใหญ่ กล้ามขนาดนั้นแล้วก็โดนจับเอวนิดนึงลงไปนอนนั่นแหละฮะแต่ฮอยลุนแม่งโดนกดไหล่นิดนึงก็ยังแบบสู้ไปต่อนี่คือความเก๋านะครับโอ้ย แรชฟอร์ดพูดถึงแรชฟอร์ดหน่อยมาคัสแรชฟอร์ดตั้งแต่ต่อสัญญามานะฮะ กากคือเขาบอกแรชฟอร์ดฟอร์มตกจริงๆแรชฟอร์ดไม่ได้ฟอร์มตกนะฮะ แรชฟอร์ดมันเป็นเหี้ยอย่างนี้แหละตลอดเวลา ถ้าคุณเห็นอ่ะสี่ห้าปีก่อนผมดูแมนยูเกือบทุกนัด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอึดอัดตลอดแรชฟอร์ดเป็นคนที่แบบเจ็บมึงส่งสิวะมึงจะส่งมึงไม่ส่งแล้วพอส่งบางบางแมตช์ก็ส่งเยอะไปอยู่หน้าประตูจะยิงก็ส่งให้เพื่อนแล้วก็ยิงไม่เข้าซีซั่นที่แล้วเป็นตัวหลอกไงเป็นตัวหลอกแรชฟอร์ดจริงๆมันฟอร์มประมาณนี้ไม่ได้บอกฟอร์มกากนะผมชอบทุกคนในแมนยูหมดนักเตะทุกคนซีซั่นที่แล้วมันเป็นตัวหลอกเพราะก่อนหน้านั้นมามันฟอร์มประมาณนี้ดีๆหายๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ชอบนะชอบในความตั้งใจมันแต่มันคือซีซั่นที่แล้วอ่ะมันฟอร์มแบบมันฟอร์มเทพขึ้นมายิงในลีกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดประตูรวมๆมันก็ยี่สิบกว่าประตู พอมันฟอร์มเทพขึ้นมาเนี่ยเทนฮักบอกว่าเทนฮักให้สัมภาษณ์ตลอดนะเขาเชื่อตลอดว่าแรชฟอร์ดมันจะกลับมาแบบฟอร์มเทพแบบซีซั่นที่แล้วมันเป็น spike ครับฟอร์มมัน spike มันพุ่งขึ้นมาแต่ถ้าดูกราฟเนี่ยมันประมาณนะยิงได้ประมาณนี้ตลอดแล้วซีซั่นที่แล้วมันขึ้นมานิดนึง แล้วซีซั่นนี้ได้หนึ่งประตูแม็กโทมาเน่ยิงมากกว่าแรชฟอร์ดซีซั่นนี้อะบ้าไปแล้วอะแม็กควายยิงเท่าแรชฟอร์ดครับกองหลังที่คนครหาที่สุดแม่งยิงเท่ากองปีกซ้ายความหวังตัวความหวังของแมนยูคือแรชฟอร์ด คือฟอร์มมันห่วยมากและเทนฮักไม่ drop เพราะคือทำไมไม่ drop เพราะเทนฮักเขาใช้ belief ไงเขาเชื่อว่าแรชฟอร์ดฟอร์มมันจะกลับมา เขาเชื่อว่าแบบมันต้องกลับมายิงได้ นี่แหละความเชื่อเนี่ยเขาเลือก favorite เนี่ยเลือกคนที่แบบ มันจะมีในในทีมจะมีคนหนึ่งที่ไม่แทบจะไม่เปลี่ยนเลยบรูโน่กับแรชฟอร์ดเนี่ยถ้าไม่โดนเปลี่ยนตัวเลย แฟนแมนยูเมืองนอกอังกฤษเขาก็บอกว่ามันต้องเปลี่ยนได้แล้ว ทุกคนไม่ตะโกนด่าแรชฟอร์ดกันแบบว่ามึงไม่จริง แล้วตั้งแต่ต่อสัญญามา ผมรู้สึกว่า มันกากขึ้น มันกากเลย มันกากตรงที่ว่าความมั่นใจครับ ความมั่นใจ ผมว่าต้องโดน drop มาก เพราะตอนนี้มันคือต้องให้โอกาสอาการาโชอีกนะครับแอนโทนีมาร์เซียลด้วยต้องให้โอกาสให้เขามากกว่านี้ นะมาร์เซียลอุตส่าห์ไม่เจ็บปกติเป็นนักเตะที่เจ็บตลอดเวลาอุตส่าห์ไม่เจ็บก็ไม่ได้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ แต่มันก็ตำแหน่งทับกับฮอยลุนไงฮอยลุนเนี่ยผมชอบมากนะฮะ ก็คือเป็นคนที่ที่ตั้งใจมากทุ่มเทมากนะครับ style of play มีคนบอกว่าทำไมแมนยูเล่นแล้วไม่มีสไตล์สไตล์ไม่มีมีสไตล์นะครับ จริงๆ ถ้าดูจากสถิติสถิติแล้วเนี่ยแมนยูแย่งบอลคืน จากในฝั่งคู่ต่อสู้ได้เยอะที่สุดอันดับหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะ นี่คือสไตล์ไง แต่พอได้บอลแล้วทำอะไรต่อ ทำไม่เป็น คมไม่พอ ความมั่นใจไม่มีเห็นไหมฮะเวลาได้บอลแย่งบอลมาได้เนี่ย ถ้าเป็นแมนซิตี้มันจะเห็นเลยว่าแบบกระโดดหลอกกันหลบกันคือแบบ คือเป็นทีมไง คือเราฝากความหวังกับแรชฟอร์ดที่จะบุกเข้าไปยิง ต้องบอกว่าทีมชุดที่แบบแมนยู successful ที่สุดนะ คือไรอันกิกส์เนี่ยยิงสามประตูเองนะ เขาไม่ได้เน้นยิงไงเขาเน้นทำเกมกรีลิชยิงได้ไปกี่ประตูน้อยกว่าแรชฟอร์ดเยอะ แต่แมนซิตี้ยิงได้ เก้าสิบ ประตูรวมๆกันไง แรชฟอร์ดยิงได้ปีที่แล้ว รวมๆกัน ยี่สิบ ประตู แต่แมนยูทำได้แค่ ห้าสิบ กว่าประตูอ่ะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าฝากความหวังแรชฟอร์ดไม่ได้ คือมันต้องไม่ใช่เป็นปีกแนวนี้ จริงๆ แล้วแต่ความคิดนะนี่คือความเห็นผมนะ ผมรู้สึกแรชฟอร์ดแม้ตอนที่เขาฟอร์มฮอตปีที่แล้วผมก็ไม่ชอบเขาเล่นสักแมตช์เลยนะ คือแบบในในเกมคือแบบผมแม่งกากกากอ่ะยิงได้ลูกโอเค หักล้างกัน อะไรประมาณนี้ คือแรชฟอร์ดมันคือแบบเล่นให้ทีมชาติดีอะครับหมายหมายถึงว่ามันระบบอะไรก็ตามนะเทนฮักผมควรโดนออกไหมผมรู้สึกว่าผมชอบเทนฮักมาก แม้นัดแมตช์พวกนี้มันคือ นั่นแหละต้องให้โอกาสเขาจริง ต้องอย่าลืมว่า เซนเตอร์แบ็กสองตัวแม็กควายเอเวนน่ะเล่นดี แต่มันเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่เขาเรียกว่าตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า ใช่ไหมวาลานมาร์ติเนสลินเดลอฟแม็กควายเอเวนเราใช้ตัวเนี้ย ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า ยืนเป็นเซนเตอร์หลักของแมนยูฝีมือดีไหมฝีมือดี แต่มันดีไม่พอที่จะเล่นเป็นตัว หนึ่ง ตัว สอง ของแมนยูไงครับลินเดลอฟเซนเตอร์แบ็กต้องไม่เล่นปีกซ้าย ซึ่งปีกซ้ายแมนยูเนี่ยช่วงหนึ่งก็เจ็บ สาม คนเลยเห็นปะลุคชอมาเลเซียแล้วก็เนี่ยอีกอีกตัวนี้ก็ไม่ฟิตเลยก็ล่อลงมาก็ไม่ค่อยฟิตนะครับซึ่งที่ปัญหาก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าแมนยูเนี่ยคือผิดตำแหน่งกันหมดคือเมื่อวานนี่คือหลังจากดูบอลมาหลายปีนะแมนยูกับแมนซิตี้แข่งกันเนี่ยล่อแร่มากๆครับเมื่อคืนเห็นจัดทีมแล้วล่อแร่มากๆแม็กที่ไม่ได้อยู่ในเกมได้นะฮะเหมือนกันเลยเทนฮักใช้ความ belief เชื่อว่าเนี่ยอย่างแม็กโทเน่แม่งทำอะไรไม่ได้เลยนะ มีจังหวะยิงสวยๆลูกนึงอะแต่คือไร้ประโยชน์มากๆเลยแม็กโทมิเน่อะเทนฮักอะใช้ความ belief ไงเชื่อผมฟังสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์สัมภาษณ์เขาก่อนเกมหลังเกมหมดเทนฮักจะบอกว่าเชื่อในความแบบ และอย่างหนึ่งคาเซมิโร่ไม่อยู่ด้วย เจ็บมากเจ็บตรงนี้คาเซมิโร่ยิงมากกว่าแรชฟอร์ดนะ ตลกไหมอะ แมนยูสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคโรนัลโดกลับมา คือยิงได้น้อยมากตามเขาเรียกประตูได้เสียประมาณศูนย์น่ะ หนึ่งศูนย์ไม่เกินหลักสิบอ่ะ อันนี้แย่มากเป็นปัญหาของแมนยูตลอดเลยนะครับ และยิ่งตอนนี้เสียประตูอีกโอนาน่ากลับมาดีละ เห็นไหมครับผู้สาแมนยูทุกคนเนี่ยเวลาที่เริ่ม เริ่มมาอยู่กับแมนยูเดเคอาร์ทำงานซีซั่นแรกก็เสียสิบอ่าสิบนัดแรกก็เสียสิบเจ็ดประตูชไมเคิลก็เสียเยอะโอนาน่าก็เสียเยอะเนี่ยมันคือก็อีกสามลูก แต่ฟอร์มดีขึ้นความมั่นใจมาละโอนาเริ่มเริ่มสบายใจขึ้นละแม็กควายยังเร็วไม่พอไงฮะเขาเล่นดีมีใจนะเร็วไม่พอที่จะเล่นให้เป็นตัวหลักของแมนยูนะครับนี่ความเห็นผมล้วนๆนะครับ อาทิตย์หน้าฟูลแลมว่าชนะว่ะคุณว่าปะ